มา มาห่อมันนี่พี่น้องเอ้ยมาซอยกันห่อ ห่อบ่เป็นพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ยังพากันห่อบ่เป็นคือเก่าอีกอยู่โอ้มาขังในแหงมุม แหงมุมแหงเมา มาขังนี่นะมันสิสีแจ้งแน่ อ่ะ ก็สิแนวใด ทักทายสบายดีเด้อสวัสดีเด้อเนาะป้าลุงเลย
สวัสดีป้าลุง
มื้อนี้มาคลิปนี้ก็ห่อกันพี่น้องไว้สมุกสมุยอยู่ มาต่อกันอีก
โอ้ยตอกกับบ่ได้เรื่องปานใดเด้อ ตอก
ตองก็บ่ได้เรื่องอีกตองกับเพราะว่าเป็น
ตอกมันได้แต่รอบเดียว
โป้งเนี่ยสิบ่ได้มันบ่แม่นตองมันเฮาไปตัดมาสดๆผัดมาหนึ่งเอานะอันนี้ มันบ่มีแดดมื้อเช้านี้
อืมฝนตกแต่เช้า
โอ้ย ห่อก็บ่เป็นโอ้ย
ก็ได้เข้า
ยอมมาดีพี่น้องเลยตัวห่อนี่
ก็ได้ส่งประกอบ
เฮาห่อบ่เป็นอีหลี ยอมมาดีตัวนี้ พยายามแบบ อยากห่อให้มันงามอยู่แต่มันเฮ็ดบ่ได้ เดี๋ยวซ้ำสิได้กินเนาะ ใส่ข้าวอีกมัน บัดนี้สิไปเฮียนห่อก่อนบัดนี้ สิไปเฮียนห่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ต้องไปหาศึกษา
ต้องไปหาศึกษาก่อน มื้อนั้นก็ห่อก็บ่เป็นเนาะ
อืม
เจออยากกินเฮ็ดกินอีก เฮ็ดให้
บ่อย่าลืมนะ อย่าลืมต้องอะไรเห็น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 
เฮิงๆจะให้กินมันจะลืมติ
อย่าลืม เลยเฮ็ดยากอยู่หากแต่เฮ็ด พยายามเฮ็ดให้ให้เฮ็ดเรื่อยเอาเพราะว่ามันจะบ่ลืม
ทันบ่ ป้าของป้า
อุ้ยลืม
ห่อใหญ่คือห่อสมหมูแท้
กูลูกกูลุ้น คือเจ้ากอง
คือคน โอ้ย
อันนี้ไอ้ป้าอันนี้เออนี่คือ
คือไผคือมันแท้นี่แม่พี่ดา
เออ เออ
โอ้ย
เบิ่งอะไรพี่น้องเลย
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งจากการกระทำเอาดิ
อืม
แล้วเพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็เบิ่งจากการกระทำเอานะ เฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ เฮ็ดตองก็ มัน บ่ได้ช่วงแน่เนาะ
อืม
หลากเข้าไปนอนอยู่อันน้ำน้ำเปื่อยอยู่ในไปดูไปมันห่อนไป เจ็บปากก็ยากแล้ว
เป็นเรื่อยแท้
นั่นแหละจังหวะ ไปหันไปหนีอยู่ เพิ่นอันเอาน้ำบัวจะเด็ดเนาะโอ้มันเป็นน้ำบัดนี้ เพิ่นบ่เอาซ่อมออกมาเนาะ
อืม มันก็เอามา มันก็ กันยุบตัวนี้
ยิบไปแล้ว เฮ็ดเองกินเองวะ
กินเอง
เองกินเอง
อื ม
ฉันแล้วจะเฮ็ดแซ่บหลายเพิ่นเว้าอยู่ เฮ็ดแซ่บแต่ให้เฮ็ดอีก
อืมติดใจน้อง
ติดใจ
น้องกินแล้วก็แบบว่าว่าเฮ็ดหลายสมควรอยู่แต่ว่าก็หน่อยโพด ของ ของมันแซ่บมัน พอซีมมันก็
เฉพาะซิมกับเบิดอะติ
เบิดแล้วโอ้ ยังอยู่
ไปเด้อ เออม่วนเลยนะ
โตกันนะ นะ
มันตองนี่ได้สิบ่พอนะเขาสิได้ไปหาตองเพิ่มเด้
นะ โตไม่ได้เห็นเนาะ
ตองบ่ได้แดะ
นี่ปวดปวด
แม่ปุ้ง แม่ปุ้งเฮ็ดเส้นนะมื้อนี้
อืมมาเฮ็ดเฮ็ด
หาเวียกให้เฮ็ด
ได้หลายบ่ แบบนี้ ได้หลายบ่
เพิ่มเข้าอยู่กัน คือว่ายังรวมอยู่เนาะ
โอ้ยขาดไปเลยจับไปได้หิว
ถ้าขาดก็ต้อง นั่นแหละต้องเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวมันสีนั่น
ตรงก็ช่วงมือ
มันโบน้ำที่เขา
พี่น้อง มันคือห่อขนมหรือว่าห่อกระป๋องขี้ตก
ห่อกระบอก
กระบอกขี้ตกก็เออ
บอกสิกระตก
เออกระบอกขี้ตกพี่น้องเลย เนี่ยระยะมัน
คือกันกับคนเฮ็ดนี่ละ
เช่นเออ
คนเฮ็ดก็บ่งามหังมันแซ่บอยู่เด้
เป็นแค่คนชัด มา มา บอก
มันแซ่บติ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแซ่บอยู่
เป็นโดดเลย เดี๋ยวจะไปแอนไหน
เรื่องห่อนี่ยอมรับว่าบ่เป็นนะพี่น้องเนาะ ห่อแนวใดก็ได้แต่ซ้ำนี่แหละ
มันพยายามหมดพี่น้องเอ้ยคือจะไปที่หาสั้นหาหน้าเพราะ
ไปห่อเป็นก็มาซอยแม่น้องวิห่อนี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ มาบอกแม่ก่อน มาบอกมาสอนแน่ บอกมาสอนแม่น้องวิแน่
เข้าการได้เข้าการศึกษาบ่
เลือกตัวไหน เลือกเลือก
ห่อบ่เป็น
จับเอาสิ เลือกนี่
อืม
เข้าการศึกษาแล้ว ยาพี่น้อง ข้าวนิ่มคำอร่อย
โอ้ มื้อนั้นอร่อยจักแล้วมื้อนี้ นี่ก็อร่อยคือเก่าบ่
แต่ก็จะเลย
สูตรเดิมติ
เดิม
สูตรเก่าสูตรเดิม
เดิม
เขาว่าแต่ข้าวสิหลายโอ้ ยันแต่ว่าสินั่นเด้เนาะ
แต่ว่าป้านั่น
ก็บ่หลายดอก
ห่อของป้าอยากเน้นอยากเน้นเข่าเลยเด้อ
หือ
แต่ว่ามันอยากเป็นข้าวสารออกมาเลย
หมายไว้รถไปยังจ้ะเฮ้ย
ก็บ่ได้มามันห่อของป้านี่สิแม่เพิ่น
หมายไว้ให้แต่เจ้าหั่นแหล้วเจ้าอยากใส่ข้าวลาย หมายไว้ให้เจ้าเองก็เจ้าอยากใส่ข้าวลายเนาะ
โอ้ยก็คอยก็ยังว่าคือเถอะว่า เอาแบ่งกันคนละคนละอันสองอันกะ
เออปากเห็นงามแท้
สั่น สั่นตามตรง ตรงพัดสั่น พัดสั่นคือตัวคนห่อกับแม่น
สิออกไป สิออกไปศึกษาเรียนหอก่อนบัด แบบใดแม่ย่าสอนมื้อน่ะคิดบ่
ก็บ้างใช่ แม่แจ้งไปกินก้อยเด็ดไม้น้ำสะพอนแซ่ เฮ้ย กินบ่นอนบ่
แน่น่ะนอน
นอนบ่ แจ้ง เอิ้นเอิ้นมากินได้ลูกไป กินข้าวก็เด็ดไม้น้ำสะพอนไป
เฮ็ดบ่เป็นนี่น่ะเฮ็ดกับแม่งมงวยงมงวยอยู่ เฮ็ดกับป้า ว่าสิสอนสูตรให้บัดกลับไปเทื่อเฮ็ดชูหนุ่มรอบ่พอกินเฮ็ดบ่เป็นได้หาว่ะ นั่นแหละแล้วลองเบิ่ง มุกเอาคืออันห่อคืออันลืมบองนี่นะเฮ็ดเป็นอยู่บ่ห่อกระบองนะ มื้อนี้สิจับให้เฮ็ดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อ่านแตะอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปตองเจ้านี่ ไปสามเที่ยวเปลี่ยนเลยนี่เลยนี่
บ่ได้เรื่องนำใบตองเนาะ
แม่นุ่ง
จมบ่จมเด้ปากอะ
ต้นมันเงินแบบ มากมากก็เฮ็ดมากก็เฮ็ดนี่แหละ เอ้ย เขาจะดอกใจมาก
เอาเลยเอาเลยเฮ็ดเลย บ่ได้แม่น <laughs> บ่แม่นบังคับนะเนี่ย
บ่ได้แม่นบังคับ
บ่แม่นบังคับสักเท่าไหร่ บ่เคยบ่เคยได้สี่สิบห้าเทื่อ
เจ๊จะเก่งไว
กินข้าวกำลังมาจากโรงเรียนโอ้ย ขอละเมื่อยใจน้ำอันใบตองนี่เด้เนาะ
บอสินี่บอ
จ้า ตอนนั้นเลย มาให้หมู่ชอน มาให้หมู่ชอนค่ะผมมาเบิ่ง เฮ็ดเฮ็ด นั่นนะติ เฮ็ดอันเฮ็ดฝากไปบ่
อืม
อยากกินก็เฮ็ดส่งฝากมาให้กินบ่
ชื่อ ชื่อเอานะอยากอะ แต่ว่าเขาเอิ้นเขาเอิ้นอันข้าวต้มยวน
ก็ยวน
อืม
เย้ายวนอะไรประมาณนี้บ่
อืม
ยวนบ่นี่
ยวนบ่คือเย้ายวน
ข้าวต้มยวน
ข่อยมักหมูหลายๆนะข่อย
วาง
จะมักหมูลายบ่
วางวาง
เดี๋ยวค่อยสิเบิ่งลายมือเจ้า
หึ
เดี๋ยวค่อยสิเบิ่งลายมือเจ้า
อ้าวจะมักข่าวลายเจ้าก็เอาข่าวลายข่อยมักหมูลายข่อยก็เอาหมูลาย
เดี๋ยวค่อยสิเบิ่งลายมือเจ้าได้เสมอ
เบิ่งทำไม
เขาจะใส่หมูลาย
บ่บ่บ่ เจ้าก็กินข้าวเจ้าผู้ใด
ค่อย ขอลาย
นี่เนี่ย ทำแบบนี้นะหนู
ทำไมตองมันเยอะจังเลยอ่ะ
เอ้า
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ้าวเวลาก็แกะกินได้ค่ะอันนี้
ไม่ได้กินแต่โดนแล้วเนาะ ไม่จืดแล้ว
บ่แม่นใบตองเฮามันบ่ดี ใบตองเฮาบ่ดีเลยยันน้ำเข้า
เช็ดมาเช็ดมา
แบบว่ามันเตะหั้นนะ บ่เป็นหยังหรอกบ่พอก็เดี๋ยวไปหาตัดเอาใหม่อีก มัน ใบตองเฮามันบ่ดีเลย มันน้ำมันเข้าแล้วมันสิจืดนะมันสิบ่ได้รสชาติ
อืม
มันสิเป็นยวน
มันสิเป็นยวน
มันบ่ยวนครับจิ
ตอกมันบอกนะมัน กำลังนั่นนั่นนี่
ใบตอง ใบตองอันนั้นน่ะมันใบตองเฮาบ่ได้ตากแดดเนาะ
แม่เป็นอันเป็นหนึ่งหนึ่งกันว่าน่าจะโมง ตายนะบอก
มื้ออื่นเช้าพุ่น
อ้าวสิจนมื้ออื่นเช้า
ก็มื้ออื่นแม่ลงตลาดเนาะ แถวละหนึ่งได้จำแรงนะค่ะ
ไม่ได้วันหนึ่งไว้แล้ววันนั้นชิ้นหนึ่งไว้
หนึ่งไหวบ่เลย
ใช่ ตัวเองนะ
ถั่ว
เออตอนบ่ายเป็นกระเมื่อหนึ่งแล้วแล้วนี่แต่กระเมื่อหนึ่งต่อ
อืม เฮ็ดหลายอาชีพเนาะ
อืม มันก็ยาก นี่ก็ยากนั่นก็ยาก มันยาก
เฮ็ดกินซื้อกินพอมันท้อง บ่คลอดลูกแล้วหัดว่าคลำ
มันก็ได้ยาก
อืมยาก สิจื้อไว้เด้อของป้าน่ะ อันลุยแบบนี้แม่นใส่ข้าวหลายพี่น้องเอ้ยแบบนี้นะแม่นใส่หมูหลายจื้อไว้บัดปันกันจะได้ฮู้
จะได้รู้ว่ารสชาติ
ได้ฮู้รสชาติ เฮ็ดหน่อยก็ซีมมื้อนั้นน่ะหม้อหนึ่งพอได้แต่ซีม
เนี่ยก็ต้มมันวัน
หึ
แล้วก็ต้มเอา
ต้มเอา
เอ๊ะ
ตัวนี้บ่เฮ็ดง่ายก่อนตัวนี้ใบตองมันสั่นแฮง ตอนนึง โอ้ยตักกะเหียนำเนาะ ตองสั่นตองน้อยก็เฮ็ดน้อยแหน่เฮาก็ เมื่อยวะ แพ้ท้องวะ เขาสิใส่ใบตองน้อยครับ ยันว่ามันอันนี้ อย่ามันหัว ต้องไปเฮียนห่อแล้วบัดนี้
ตอนแรกที่ได้กินแล้วเนาะ จักชั่วโมงต้ม
กินได้คนละ บ่ฮู้แล้ว
เราแต่เราเจ้าต้มแหละ ประมาณ สี่สามโมง
ตอนขนาดตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้อันหนึ่งอยู่
หาหกโมงจะได้กิน นะติ
ขึ้นแล้ว ช่วยนะ สิบแปดสิบเก้าโมง สิบแปดสิบเก้าโมง จะพาเมื่อได้สัน เอามาต้มแต่ต้มมันบ่ ว่าถ้าอันรุ่นน้ำกันบ่
เอาเมื่อกี้
สิบแปดสิบเก้า
เขามาขายเลขบ่ มีคนมาขายเลขอยู่ เสียปองละแสน
ฟันดีบ่ไม่ปรุงแม่มัน
วางไว้ว่าเอาปองละแสนนี่ได้สามปองละแสนสามตัวได้เท่าไหร่ได้หกล้าน
เอาหกตัวแล้วเป็นยังเห็นว่าข้าเจ้าพาเห็นน่ะ
หกตัวเลย
หกตัวรอด
สองตัวก่อน เอาสามตัวให้มันรอดกันถึงทางก่อน
เอาหกตัวเลยตื้อตื้อตื้อแล้ว
ตื้อเลยบ่
ตื้อตื้อตื้อรถเนาะ
คนที่ว่าเคยเห็นโอ้โหแซ่
เอาผู้
เฮ็ดใจเด้
ผู้ข้าเจ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็สิหัวคอนอยู่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
พี่น้อง เออเขาว่าเฮ็ดอย่างนี้ช่างยากแท้ว่าซั่น ยังงมแต่เท้าอยู่ช่องยากแท้ว่าซั่น
มันบ่ได้ยากขนาดนั้นนะติ
อืมมันบ่ได้ยากขนาดนั้นนะ แต่ว่าข่อยเฮ็ดคือบ่เป็นมายาวคือเจ้านะ
หือ ฮะ
หมกปลาเล็ก ยามใดคิดฮอดเจ้าดี
ไปแล้วบัด ไปมุกประเทศ ข่อยก็เมื่อยน้ำป้าเด้ ข่อยละเมื่อยน้ำอีป้าข่อย็เด้
หมกปลาเล ก ยามใดข่อยคิดฮอดเจ้าดี
พัน เอากับนี่ใส่เครื่องเยอะๆ เอาให้ อันคนที่กลับบ้านไทยติดใจกลับมาอีกรอบแต่ก็ต้องอัน ให้เฮา
เอาเอาเรื่องยืดยืดตัวไป
และใส่ลายเลย
ใส่อีกแน่ใส่อ่ะ
อืม
ใส่แน่ใส่นะ โอ้โหฉันว่าเขาสิปั่นแต่อันหัวใหญ่ได้ให้เจ้านี่เจ้ามากินข้าวเนาะ
อืม
เอาข่อยก็ใส่อยู่สองชิ้นเท่าไหร่ข่อยก็ สองชิ้น ตัวข่อยก็ใส่หลาย อืม
ห่อบ่เป็นขอยอมรับได้ปะลุงเอ้ย เม่น้องวิยอมรับได้ว่าเฮ็ดบ่เป็นห่อนี่ เพราะว่าการห่อนี่ก็มันเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งได้นี่ก็ ใจบ่ได้บ่เอาก็ห่อบ่เป็น นี่ก็เห็นเพิ่นห่อน่ะเนาะ คือว่าง่ายเลยครับ ไป
แล้วลูกแค่มากินข้าวอีกดีกว่า
ลูกแม่แก้ว
แม่บ่คือบ่ได้เอิ้นแม่แก้วตะกี้
เอิ้นแม่แท้เนาะลูก เอิ้นแม่จะเอิ้นไผค่ะ
แม่เขายังบ่ปันมรดกให้เรา
เอาสิแล้วผมเราอยากให้
เจ็บปากมันยังไม่ปากพอแล้ว
เป็นน้ำปาก
กินปลา
นี่กินแต่ปลากินอันนี้บ่ได้มันแฉะ
ลงปากหลังเด็กหน่อยนักเรียน ลงปากช่วงนี้
ปากเปื่อยดิ
เป็นโรคลงปากปากเปื่อย มื้อนี้ยายบ่มาอันห่อน้ำมื้อนี้
พักผ่อนถ้ารอกิน พักผ่อนมาเลยกินสีมือ
ลูกเถอะ
เอาลูกเพิ่มสก่อน
แล้วพวกมาเลยเนาะ
อ้าวเมื่อยเลย
เรามาว่าจะเรามาสั่ง
มาแต่เช้าพุ่นนะ จังนั้นแหละ
พวง วันนี้คันให้ชีพให้ชีพตัวใหญ่เด้อ
นั่นแหละ
มันสุกบ่หรือบ่สุกบ่แล้วบ่สุกชีพตัวน้อยตัวน้อยสุกแล้วว่ะ
เออ
ปงปงปงว่ะ เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิเจอของป้าเพิ่นเออจะเอาอันใหญ่กันเลยให้เจ้านะ
ชีพ
เพิ่นบางเพิ่นสิได้กินหลายแล้วเนาะ ยังว่าจากชีมันใหญ่แล้ว
เออ
เราว่าอยากฮู้ว่า
ให้จะไปต่อสิ
สุกหรือบ่สุกอะมันสิได้ฮู้หั่นนะเราว่าชิมตัวน้อยแล้วบัด มาเคะตัวใหญ่โลดมันก็ซ่านเรา
ฮึฮึ
ว่าวางยา
สงกรานต์สงกรานต์
ป้า
สงกรานต์
การนะ
การอย่างนี้
สงกรานต์เฮ็ดหยัง
ในซุ้มในสงกรานต์
ยังไงบ้าง อยู่ก็มาสงกรานต์สงกรานต์
บ่เข้าใจโครงการอย่างนี้
ว่า ห่อ
ของเพื่อนของใครเนี่ย อันว่าอัน มาขอเพื่อนใคร ของใครเสือบินใคร
มีกันนะ
ของเจ้าบ่
ลองไว้ ขายตองโตหนึ่ง
คันว่า
เขาเก็บยังไงของมึง
มันไผเว้าวิวขึ้นแต่เพิ่นก็ไปเฮ็ดให้
จ้าขึ้นไปเลย ไว้นี่
ฮะ
คันไผไปเว้าว่าอันวิวขึ้นแล้วก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดให้
นอนแม่ขวบก่อน
เอาไว้ในหุ่นลูก
อืม
ไม่เข้าใจเลยดีแต่ มาได้
คือว่าวิวขึ้นว่าลำบากยากจนครอบครัว วิวขึ้นแล้วก็เพิ่นไปช่วย
อืม
เฮ้ย มันก็สิเล็ดน้ำบ่ได้
โย่น้ำเขาบนจะเล็ด มันมูลายเขาจะเอาออกอีกก่อนจ้ะ เขาอยากกินลายด้วยสิ เขาก็จะวางใส่ด้วย หอมแดง ตอนน้อยตอนใหญ่ แต่เขาเจ้าใส่มันน่ะหลายเนาะ
อืม
ถ้าบ่พอทำเข่านั่นก็เขาก็จังไปเซกจังไปยิน พอบ่ เอามาอีกนะเขา อย่า เอาลง ลงเลย เขาจะมัดไปให้ได้ห่อใหญ่นะ เจอมื้อนี้แหละ
โอ้ยคงเฮา เฮารับบ่
ห่อเรียบร้อยเนาะ
มันก็ง่ายลงลุ่มเนาะเฮ้ยเนาะ
มา ไงลองดม
หนึ่ง
เมื่อได้เลย
สอง
เดี๋ยววันใหญ่เดี๋ยวมาต้มนะ
นับเบิ่งดูค่ะ
สี่
นับเบิ่งดูได้จากอันติสิลองต้มก่อนบัดนี้
ห้า
มันสิเบิดบ่เอ้ยหม้อฮะนี่
หก
เพื่อจะได้เอาขายนะ
อย่าบ่เบิดเด้อติ
เจ็ด
ฮะ
แปดหาไงลงลุ่มเนาะขายขายตลาดขายตลาด
ขายหมูบ่
แปดบ่ได้คือ
เออ
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวจะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
เก้า เอาล่ะให้แล้วล่ะ ไปอันเอามาขายแน่แล้วก็ก็ว่าได้ทุนได้ก็สิแบ่งไว้เฮ็ดแนว
สอง สาม สี่ ห้า
บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดมันบ่ทันโดดเอามาขายให้เพิ่นขายเอามากินใช่
หก เจ็ด เก้าสอง
เก้า เอ็ดสอง
สามสี่
ได้คือกัน
ห้าหก
มันอันยังบ่ได้เห็น เดียวนึง
เจ็ดแปด
ชาวเก้า
เก้า
ประมาณอื่นนั่นเฮ็ดอยู่
อุ้ยมีขาดอันหนึงเนาะขาดสามสิบ
อัน
ใส่กันสิได้พูดละสิบ
สักเก้าห่อ
ว่ามันใส่น้ำตาลจ้ะ
ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งว่าเพื่อสิได้กินก็เฮิงเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะห่อก็บ่งามเนาะพี่น้องล่ะ
ตาลตัวที่สิบห้าพันน่ะต้นเป็นน้ำตาล
มันห่อบ่เป็นเฮ็ดกินรอบสองรอบสามแล้วก็ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่เนาะพี่น้องเฮ็ดนี่เฮ็ดตัวนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วเนาะเฮ็ดรอบที่สองก็ห่อก็สิประมาณซั่นนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ใช่ใช่
แม่นแล้ว
ต้ม ก็สิหลายชั่วโมงหลายนาทีอยู่ดอกเนาะบ่แม่นมื้ออื่นพุ่นจักสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็แม่น้องวิก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเด้อนะ เดี๋ยว
มากันที่นี่แล้ว
เดี๋ยวถ้าผู้ใดมันสุกมันหยังก็เดี๋ยวแม่น้องวิสิถ่ายเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ได้หมดเลย
คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ่ทุกผู้ทุกคน
เนี่ย